นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่ ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่
เนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวไปไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
กินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามาสองเซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูง
combo set คุ้ม
เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบ
มันอร่อยจริงๆ
รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่แต่พอดี และไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ บิ๊ก นายเป็นอะไรอะ
หายใจไม่ออกโอ้
บิ๊ก ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
รถพ่วง 18 ล้อส่งสินค้า เสียหลักตกถนนขณะแซงเหตุฝนตกถนนลื่น โชคดีแค่รถเสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ คนร้ายทุบฝ้าหลังคาหวังขโมยรูปแต่งงานแต่ไม่สำเร็จ เจ้าของบ้านมึนทรัพย์สินมีค่าไม่หาย สำนักงานกศน.จังหวัดตราดจัดโครงการ 8 กันยา วันที่ระลึกสากลแห่งการเรียนรู้หนังสือ รถพ่วง 18 ล้อส่งสินค้า เสียหลักตกถนนขณะแซงเหตุฝนตกถนนลื่น โชคดีแค่รถเสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและของหลวงเสียหาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตคลองใหญ่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุรถพ่วง 18 ล้อตกข้างทางและขวางถนนไป1ช่องทางทำให้การสัญจรไปมาไม่สะดวก เหตุเกิดบนถนนสุขุมวิทตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถพ่วง 18 ล้อหมายเลขทะเบียนด้านหน้า 70-1016 อุตรดิตถ์สีขาว ด้านหน้ากระจกเขียนชื่อบริษัทชำทองทรานสปอร์ตจำกัด ส่วนสภาพรถได้รับความเสียหาย ด้านหน้า ไฟด้านซ้ายแตกและกันชนหลุดออกมาได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตคลองใหญ่ได้ร่วมกันอำนวยความสะดวกด้านการจราจรร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรไมลูดและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลไมลูดซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้การสัญจรไปมาไม่สะดวกนานกว่า 3 ชั่วโมงนายมนตรีวงยาอายุ 31 ปีอยู่บ้านเลขที่ 27 หมู่ 8 ตำบลบริบูรณ์ อำเภอศรีชมพู จังหวัดขอนแก่น คนขับรถพ่วงบอกว่าได้ขับรถพ่วงมาจากท่าเทียบเรือขนส่งสกิตตะวันหลังไปส่งของเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังขับรถพ่วงเปล่าเพื่อกลับบ้านที่จังหวัดชลบุรีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุได้มีฝนตกเล็กน้อยและได้แซงรถขึ้นมาแต่รถได้เสียหลักในขณะแซงทำให้รถพ่วงปัดเสียหลักลงข้างทาง ต่อมารถพ่วง 18 ล้อบริษัทเดียวกันได้มาช่วยลากรถพ่วงขึ้นมาซึ่งพบว่ายังไม่สามารถขับได้จึงลากไปหลบไว้ในที่ปลอดภัยก่อน คนร้ายทุบฝ้าหลังคาหวังขโมยรูปแต่งงานแต่ไม่สำเร็จเจ้าของบ้านหมื่นทรัพย์สินมีค่าไม่หายเวลา 20 นาฬิกาวันที่ 7 กันยายน 2559 ที่บ้านเลขที่ 55 หมู่ 3 บ้านไร่ตะชาติ ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทหญิงชมพูนุชสิงห์สถิต ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งจากนายประสิทธิ์แก้วเกิดเจ้าของบ้านว่ามีคนร้ายบุกทุบฝ้าหลังคามาขโมยรูปแต่งงานไปหลังรับแจ้งจึงประสานตำรวจตู้ยามเนินทรายและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางไปบ้านที่เกิดเหตุในที่เกิดเหตุพบบ้านชั้นเดียวบริเวณฝ้าหลังคาหน้าห้องนอนเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่เป็นรอยโดนทุบและพบว่ารูปแต่งงานหายไป เหลือเพียงกรอบรูปทิ้งไว้เท่านั้นขณะที่ทรัพย์สินมีค่าภายในบ้านไม่มีอะไรหายไปจากนั้นนายประสิทธิ์แก้วเกิดได้สำรวจทรัพย์สินอีกรอบปรากฏว่ารูปแต่งงานตกอยู่บริเวณหลังตู้เสื้อผ้าบริเวณจุดที่คนร้ายทุบฝ้าลงมานอกจากนี้บริเวณบ้านมีกล้องวงจรปิดทั้งหมด 4 ตัวหลังจากการตรวจสอบกลับไม่พบร่องรอยคนร้ายแต่อย่างใด นายประสิทธิ์กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุตนเองพร้อมภรรยาปิดบ้านเดินทางไปร่วมงานศพที่วัดใกล้บ้านจากนั้นเวลา 20 นาฬิกาตนเองกลับบ้านและเปิดประตูห้องถึงกับตกใจเมื่อเห็นหลังคาโดนทุบซึ่งตนเองแปลกใจทำไมคนร้ายถึงอยากได้รูปแต่งงานเพราะดูจากลักษณะแล้วคนร้ายต้องใช้เวลาไม่น้อยที่จะนำรูปแต่งงานออกจากกรอบรูปแล้วทำไมถึงไม่นำรูปไปด้วยขณะที่โทรศัพท์และของมีค่าที่อยู่ในห้องก็ไม่เอาไป จากนั้นร้อยตำรวจโทหญิงชมพูนุชสิงห์สถิตร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้ทำการบันทึกที่เกิดเหตุเพื่อเป็นหลักฐานในเบื้องต้นไว้ก่อน สำนักงานกศน.จังหวัดตราดจัดโครงการ 8 กันยา วันที่ระลึกสากลแห่งการเรียนรู้หนังสือ นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการ 8 กันยา วันที่ระลึกสากลแห่งการเรียนรู้หนังสือ และวันการศึกษานอกโรงเรียน ซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานกศน.ในทุกอำเภอและทุกตำบลในจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้น โดยมีนักศึกษากศน.เยาวชนและประชาชนผู้สนใจจำนวนมากเข้าร่วมงานที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราด นางสาวภกาวดีสุขสิริสวัสดิกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 8 กันยายนของทุกปีเป็นวันที่ระลึกสากลแห่งการเรียนรู้หนังสือรวมทั้งยังเป็นวันการศึกษานอกโรงเรียนทางสำนักงานกศน.จังหวัดตราดจึงได้จัดโครงการ 8 กันยาวันที่ระลึกสากลแห่งการเรียนรู้หนังสือในครั้งนี้ขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณลักษณะที่ดีของการเรียนรู้และกระตุ้นให้ประชาชนได้เห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้หนังสือและการศึกษาตลอดชีวิตการจัดโครงการดังกล่าวมีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบด้วยการแสดงนิทรรศการและกิจกรรมด้านอาชีพต่างๆรวมถึงกิจกรรมการละเล่นต่างๆที่เป็นประโยชน์กับผู้เข้าร่วมชมงานในครั้งนี้ จังหวัดตราดจะประชุมกบจ.และกรอ.ติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจังหวัดแบบบูรณาการและคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดตราดครั้งที่ 8/2559 ที่ห้องประชุมศูนย์ประสานงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตราดมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนรวมทั้งผู้แทนภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดตราดเข้าร่วมสำหรับการประชุมในครั้งนี้ได้มีการรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดในการพัฒนาจังหวัดตราดซึ่งทางจังหวัดได้เร่งรัดให้หน่วยงานต่างๆเร่งเบิกจ่ายงบประมาณในช่วงนี้ให้เป็นไปตามแผนที่ตั้งไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจจากการใช้จ่ายของภาครัฐทั้งนี้ที่ประชุมได้พูดถึงจุดแข็งของจังหวัดตราดในปัจจุบันที่ดำรงอยู่เช่นเป็นแหล่งผลิตสัตว์น้ำทางทะเลที่มีคุณภาพมีผลผลิตจากประมงทะเลน้ำลึกและประมงชายฝั่งการทำฟาร์มเลี้ยงปลาน้ำก่อยเลี้ยงกุ้งทะเลเลี้ยงหอยทะเลเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดโดยเฉพาะการเพาะเลี้ยงปลานิลหรือปลาทับทิมการเพาะเลี้ยงและการทำสวนโดยมีพืชสำคัญได้แก่ยางพาราน้ำมันปาล์มและผลไม้การเลี้ยงสัตว์เช่นสุกรไก่เนื้อไก่ไข่ที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดและการสร้างงานสร้างอาชีพแก่เกษตรกรจึงควรสนับสนุนจุดแข็งของจังหวัดตราดในปีงบประมาณต่อไป อย่างไรก็ตามในที่ประชุมภาคเอกชนได้เสนอให้ภาครัฐได้ทำการวางแผนโครงการงานก่อสร้างต่างๆในหน้าฝนและลงมือทำในช่วงหน้าแล้งและหน้าหนาวเช่นการก่อสร้างถนนเห็นได้ชัดเจนว่าเมื่อก่อสร้างถนนในช่วงหน้าฝนมักจะไม่คืบหน้าดังนั้นปีงบประมาณต่อไปควรวางแผนก่อสร้างในช่วงหน้าแล้ง
แล้วรถตู้ร่วมบขส.บริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดจัดโครงการอบรมสร้างอาสาสมัครคุมประพฤติ นายชาญศักดิ์ทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดโครงการอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมจังหวัดตราดซึ่งสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยมีภาคประชาชนที่สนใจร่วมสมัครเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติจากพื้นที่ต่างๆในจังหวัดตราดจำนวน 90 คนเข้าร่วมที่ห้องประชุมอาคารบูรณาการกระทรวงยุติธรรมจังหวัดตราด นายถาวรกุลสิริผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดกล่าวว่าปัจจุบันพบว่ามีผู้กระทำความผิดกฎหมายจำนวนไม่น้อยที่อาศัยภายใต้การใช้มาตรการคุมความประพฤติแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชนโดยในขณะนี้จังหวัดตราดมีผู้กระทำความผิดที่อยู่ระหว่างการดูแลช่วยเหลือและแก้ไขฟื้นฟูในชุมชนที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดจำนวน 982 คนแต่ปัจจุบันมีอาสาสมัครคุมประพฤติที่เป็นนกลไกสำคัญในการปฏิบัติภารกิจแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชนอยู่เพียง 147 คนซึ่งไม่เพียงพอต่อการสนับสนุนงานด้านคุมประพฤติประกอบกับกระทรวงยุติธรรมมีนโยบายให้กรมคุมประพฤติสรรหาบุคคลเข้ารับการอบรมและแต่งตั้งให้เป็นอาสาสมัครคุมประพฤติให้ครบทุกหมู่บ้านสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราดจึงได้จัดโครงการอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติในครั้งนี้ขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติเข้าใจบทบาทและปฏิบัติหน้าที่การเป็นอาสาสมัครคุมประพฤติได้อย่างมีคุณภาพสามารถปฏิบัติหน้าที่ในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดในชุมชนได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญ สามารถลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและสร้างโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐโดยเฉพาะด้านการอำนวยความยุติธรรมได้เป็นอย่างดี จังหวัดตราดกำหนดจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดตราดประจำปี 2559 นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดตราดประจำปี 2559 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ร่วมกันจัดขึ้นสำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดตราดประจำปี 2559 กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13-20 กันยายน 2559 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดตราดและสนามที่ใช้แข่งขันในพื้นที่โดยมีชนิดกีฬาที่จัดการแข่งขันประกอบด้วยกีฬาวอลเลย์บอลตะกร้อบาสเกตบอลเปตองเทเบิลเทนนิสจักรยานฟุตซอลแบดมินตันและมวยสากลสมัครเล่นซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาในรายการนี้จะมีพิธีเปิดปิดในวันที่ 20 กันยายน 2559 ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนอกจากนี้ยังมีการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมผู้บริหารจังหวัดพบกับทีมผู้บริหารอำเภอคลองใหญ่อีกด้วย อำเภอคลองใหญ่จัดโครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ให้บริการแก่ประชาชนเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 8 กันยายน 2559 ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาหมู่ 5 บ้านตาหนึกตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดโครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ร่วมออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชน นายอำเภอคลองใหญ่ได้เน้นย้ำให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายพร้อมทั้งแจ้งเรื่องอำเภอคลองใหญ่ได้มีการเร่งรัดการทำเรื่องขอมีบัตรคนไทยพลัดถิ่นอยู่และให้คำปรึกษาอยู่ทุกวันในเวลาราชการสำหรับการออกหน่วยเคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชนในครั้งนี้มีหน่วยงานภาครัฐอาทิเช่นโรงพยาบาลคลองใหญ่มาให้การตรวจรักษาโรคทั่วไปสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่มาให้บริการแจกหนังสือและให้คำปรึกษาแก่ประชาชนหน่วยทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 มาให้บริการตัดผมนอกจากนี้ยังมีกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุอีกด้วย อำเภอคลองใหญ่จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานประนีประนอมข้อพิพาท คณะกรรมการหมู่บ้านและคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป.ประจำปีงบประมาณ 2559 เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 7 กันยายน 2559 ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 88 พรรษา อำเภอคลองใหญ่ นายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานประนีประนอมพิพาทคณะกรรมการหมู่บ้านโดยมีนายพานุพงษ์รัตนศรีโรจน์หัวหน้าที่ดินอำเภอคลองใหญ่ปลัดอำเภอคลองใหญ่เป็นทีมวิทยากรการอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานประนีประนอมพิพาทคณะกรรมการหมู่บ้านและคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป.มีคณะกรรมการหมู่บ้านและคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป.เข้าร่วมจำนวน 20 หมู่บ้าน 3 ตำบลเกือบ 200 คน นายอำเภอคลองใหญ่แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่าเพื่อให้คณะกรรมการหมู่บ้านในพื้นที่ชนบทปฏิบัติหน้าที่ในการประนีประนอมข้อพิพาทระหว่างราษฎรในหมู่บ้านให้เป็นไปโดยถูกต้องและเรียบร้อยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองพุทธศักราช 2522 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงออกข้อบังคับไว้จึงให้คณะกรรมการหมู่บ้านทำการประนีประนอมข้อพิพาทได้เมื่อมีข้อพิพาทเกี่ยวกับความแพ่งหรือความอาญาที่เป็นความรับผิดอันยอมความได้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายตกลงให้คณะกรรมการหมู่บ้านประนีประนอมข้อพิพาทและข้อพิพาทดังกล่าวเกิดขึ้นในหมู่บ้านหรือคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านในการทำหน้าที่ประนีประนอมข้อพิพาทคณะกรรมการหมู่บ้านหรือคู่กรณีจะเชิญบุคคลอื่นที่เห็นสมควรเข้ามาร่วมทำการประนีประนอมข้อพิพาทด้วยก็ได้ประโยชน์ของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทคือการประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายข้อยุติที่ได้ความเหมาะสมกับคู่พิพาทกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเป็นความลับทำให้รักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคู่พิพาทได้การอำนวยความยุติธรรมที่ต้องการให้ทุกฝ่ายที่ได้รับผลกระทบจากอาชญากรรมได้กลับคืนสู่สภาพดีเช่นเดิมโดยจัดการกับผลเสียหายภายหลังการกระทำผิดหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันเป็นการสร้างความสมานฉันท์ในสังคมเป็นเป้าหมายสุดท้ายได้เพื่อเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยก่อให้เกิดความสุขสงบแก่สังคมลดปริมาณคดีที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าร่วมมามีส่วนร่วมในการระงับข้อพิพาทด้วยตนเองอีกด้วย
คณะกรรมการหมู่บ้านที่มาร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นคณะกรรมการซึ่ง มี มาจากด้านต่างๆหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน การปกครองและรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นหลักนะครับ ด้านอำนวยการ ด้านวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อม ด้านการศึกษา ด้านการสาธารณสุขอะไรต่างๆนะครับ แต่ละด้านก็ มาร่วมประชุมนะครับ เพื่อที่จะได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติในการประนีประนอมข้อพิพาทนะครับ ซึ่งการประนีประนอมข้อพิพาทเนี่ยไม่ใช่เฉพาะด้านปกครองหรือด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย เพียงด้านเดียว ทุกด้านทุกฝ่ายนี่นะครับ จะต้องมารวมกันเป็นคณะกรรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ประนีประนอมข้อพิพาทในหมู่บ้าน
ขอเชิญร่วมทำบุญสั่งจองวัตถุมงคลเหรียญเสมารุ่นมหาบารมีท่านกงเตื่องเตชะปัญโยวัดคลองจากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดทางวัดจัดสร้างเองเพื่อหารายได้สร้างสถานปฏิบัติธรรมณวัดคลองจากอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดและเพื่อเป็นสาธารณกุศลในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นอริยทรัพย์ของท่านเองและพร้อมจะได้รับวัตถุมงคลที่เข้มขลังในยุคแห่งปีมงคล 2559 นี้ รอติดตามและร่วมสั่งจองพร้อมกันได้ในวันที่ 1 กันยายน 2559 นี้พร้อมกันทั้งที่วัดและที่ศูนย์จองทั่วประเทศ รายได้ทั้งหมดถวายการสร้างสถานปฏิบัติธรรมจองได้ที่วัดคลองจากและศูนย์จองทั่วไปตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2559 เป็นต้นไป